สวัสดีค่ะ จะมาให้ดูผักราคา700บาทนะคะ วันนี้ไปซื้อผักมา นี่ได้มะรุมนะคะ มะรุมยาวได้ประมาณมา8ลูกเนาะ แล้วก็พริกครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็นี่ใบผักชีฝรั่งนะคะ หอมป้อม <laughs> แล้วก็มะม่วง3ลูก แล้วก็ไอ้นี่อะไรอะมะระเนาะมะระลูกใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็มะละกอ1ลูกประมาณกิโลกว่าๆนะคะ ก็ถั่วก็ประมาณ20ฝัก ทั้งหมด ทั้งมวล700โอเคไหมคะ <laughs> ใครอยากจะไปอยู่ข้างนอกต้องคิดหนักๆหน่อยนะ <laughs> ต้องหาตังค์เยอะๆนะเนี่ย <laughs> นะคะ นี่เดี๋ยวจะกินตำมะม่วงค่ะวันนี้หรือจะกินตำถั่วนะคะ กับทอดปลาจีกฝานะคะ โอ้เดี๋ยวนี้ผักเพิ่งมานะคะสดๆเลยวันนี้นะคะ มะม่วงเอาไว้กินตอนเย็นดีกว่าตำมะม่วง โอเคค่ะ เอามาให้ดูเฉยๆว่านี่แหละผัก700บาทนะคะ ตีเป็นเงินไทยนะคะ700นะคะ ที่เมืองนอกเนาะบ้านเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ แต่ที่นี่เนี่ยก็อย่างว่านะต้องซื้อเอา นี่ไปซื้อร้านอินเดียนะคะเนี่ย โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ เอามาให้ดูเฉยๆว่านี่แหละ700ก็ได้อย่างนี้แค่นี้นะคะนี่บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ